มีซูเปอร์สตาร์หนุ่มชื่อพอชื่อสแกนเนอร์ ซึ่งเป็นที่นิยมของทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ผู้หญิงอะไรโอ้ย
ไม่กินกัน
กินแล้ว ไม่อ่ะโดนอ่ะกินครับอย่ากินอย่ากิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตำรวจนะครับเดี๋ยวจะถ่ายตำรวจนะครับ
เกินเพื่อนแล้วเกินเพื่อนแล้ว
เราจะถ่ายตำรวจนะครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เราถ่ายตำรวจนะครับเราถ่ายตำรวจนะครับ
ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปหมู่ครับ ถ่ายรูปแฟนได้ป่ะไม่น่าเล่นเลยมุกนี้
โอ้ใจเย็นใจเย็น
นะครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ขณะที่แฟนคลับกำลังกรี๊ดกร๊าดซูเปอร์สตาร์อยู่ ทันใดนั้นเอง ไวรัสแฟนสาวของสแกนเนอร์ได้เดินออกมา
โอ้ยอีพวกนี้นี่ไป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 เดี๋ยวนี้นะพี่เรียนเนอร์ใครเนี่ยคะพวกนี้น่ะ
แฟนคลับ
แฟนคลับไม่ชอบเลยค่ะ
ก็เขามาขอถ่ายรูป
ทำไมเขาต้องมาถ่ายรูปใกล้ๆด้วยล่ะคะ
ก็หัวนมไง
ไม่ชอบเลยค่ะ
หัวนม ทำไมทำตัวอย่างนี้เนี่ย
ก็แฟนคลับไม่ชอบนี่คะ
ไม่ชอบยังไงก็เขาขอถ่ายรูป
ก็ไวรัสไม่ชอบค่ะ
ทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ก็ไวรัสจะทำค่ะ ไวรัสจะทำค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ไม่ต้องพูดกัน
พี่สแกนเนอร์จะไปไหนคะ
ไม่ชอบ
Come on baby
No I no love you
ตายแล้ว
คิดกันอย่างเงี้ย
เราใส่เราขอโทษขอโทษที แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ไปหมดแล้วหัวนะ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องใส่หรอก
ไม่ต้องใส่หรอก
ณวงเวียนน้ำพุ ไวรัสเธอเสียใจมาก จึงมานั่งร้องไห้อยู่ข้างวงเวียนน้ำพุ
เวลาฉันเสียใจฉันร้อง
และเหงา เธอจึงโทรหาเพื่อนที่ชื่อพอตเตอร์
เวลาฉันเสียใจฉันร้องไห้นั่งไห้ผู้เดียว พอดู my friend โทรหามูกันเด้อที่ iPad สิ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เธออยู่ใส่นี่
อยู่ในใจเสมอค่ะ
ฉันคิดฮอตเธอแห้งแห้งตอนนี้ฉันอกหักมาหาแน่
ฉันนี่ล่ะฉันอยู่หอไกลน้อย
เฮ็ดหยังล่ะ
ถ่ายคลิปไอ้แบงอยู่
ไอ้แบงเฮ็ดหยัง
กับผู้สาวเราเหลว
เขาเฮ็ดหยังล่ะ
อยากเลี้ยวเสียงดังเครื่มเครื่มเนาะ
เอามาเบิ่งกันไปเด้อ
โอเคจับเตือน
อีเด้อ โอ้ยแกข้าวหมูมาจากไหนเนี่ย
ฉันอกหัก ฉันเสียใจแห้งแห้ง
โกหักมันหนังคอสิเพื่อน
หลังยังแห้งเลยล่ะฉันอกหักจากพี่สแกน
เบิงเบิงเบิงคลิปไอ้แบงเบิงคลิปไอ้แบง อุ้ยเลิศกว่าเธอ
เขาให้หยังกันก่อน
อุ้ยจักเขาเลียวดาบดาบดาบเลียว เป็นสไดอีเพื่อนที่ว่าอกหักอกหักจากใครเพื่อน
พี่สแกนเนอร์ถึงฉัน
สแกนเนอร์น่ะมันแหลกตัวเธอมันแหลก
วายุคับแต่นาย
คนนั่นน่ะเว้ย นายมันน่ะ เพื่อนเพื่อนจะเสียใจไปเลยฉันเพื่อพาเธอไปแลกไปลานเราไปพ่ออาจารย์เอกต่อ
ไปหาอาจารย์เอกเนาะ
แม่ครับเพื่อน
ผมบอกว่าฉันพาอาจารย์เอกเป็นที่ปรึกษาโปรเจกต์เฮ็ดหยัง ฉันต้องการดีแล้วค่ะ
เลิกค่ะเพื่อน
ทันใดนั้นเอง แม่หมอที่ชื่อป๊อปปี้ดิสนางก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ก็ได้ยินสองคนนี้คุยกัน
เอาผู้ใดนี่
ใช่ไหม ความรักมันอย่างนี้กันอยู่มีทั้งขึ้นและลงมีทั้งสุขและทุกข์ ความความรักมันเรื่องบนเตียง สามสิบจอก็ตก ความรักมันมันเรื่องบนเตียงมาเอากันสองสองหากันได้ เบิ่งนายแม่หมอนี่เบิ่งนายแม่หมอนี่ นายแม่หมอบางคนก็ว่าติดลบแต่พอได้คบแล้วติดใจ
แม่หมอเป็นผู้ใดคะนี่มาใส่
มันจะใส่ค่ะมันจะใส่ค่ะ
แม่หมอมียานยานบอก
เนื้อเป็นมนุษย์ต่างดาวที่คือมียาน
ตบปาก แม่หมอมียานทิพย์กุมารหน่อยบอก
ก็มีไม่เกิดนะแกไม่รู้
พอดีเลยค่ะแม่หมอฉันกำลังอกหักกำลังเสียใจอยากให้แม่หมอซอย
อ๋อต่างวงต่างวง
ตั้งรู้ให้ยังอ่ะ
อาเล่นไพ่กับแม่หมอ
โอเคค่ะแม่หมอ
ถ้าแม่หมอได้ความรักก็ที่ประสบความสำเร็จ
โอเคค่ะ เดี๋ยวปูผาก่อนแม่หมอปูผาก่อน ของเขาไม่เคยเล่นหรอ เขาบอกตัว ไม่แกได้ผิด บ่เคยเล่นนะ
อ่าฮะ
จริงๆบ่เคยเล่นเอาโจ๊กเกอร์ออกก่อน บ่เคยเล่นอีหลีแม่หมอ อยู่ปีหนึ่งกับปีสี่ก็บ่เคยเล่นเลย โอเคแม่หมอตัดค่ะ โอเคนะคะ ปอกเด้งนะคะ
บอกเด้ง
โอเคค่ะ
สองขาเลยค่ะทั้งพี่นะ
เอาสองขาค่ะ
เป็นจังไหน
เป็นจังไหนเรื่องหนังคะ
แต้มแต้มเป็นจังไหน
บล็อกบล็อกสิบสามค่ะ บล็อกสี่
เลิศค่ะปอกสี รุ่นไหนนะรุ่นไหนนะรุ่นไหนพี่โซเทสแต้มค่ะ
อันนี้บล็อกสิบค่ะ
เอาไม่หมอสนะตกลงแล้ว
เอาขึ้นสนามเร็วเถอะ
กระจากสนะ เออไม่หมอที่เล่าเรื่องน้ำพุให้ฟัง
น้ำพูดอย่างคะ
ตรงนี้ตรงนี้น้ำพุตรงนี้
น้ำพูเลยค่ะ
เออน้ำพุ
มันแม่อยู่
มันเป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์
เออฮะ
ถ้าเราจับได้เหรียญผู้ชายขึ้นมา ผู้ชายคนนั้นก็สิรักเราหัวปักหัวปั๊ม
เมียนดีค่ะ
แม่
ว้ายบอกผู้หญิงของเขาเลยค่ะ ใจมาค่ะ
หมอดูคู่กับหมอเดาค่ะหนูบ่เสียหรอกค่ะ
เอาใจมาหกพันเจ็ด
บอกให้ค่ะบอกให้ค่ะ
ใช่
ไปแล้วค่ะ
ค่าหมอดู
หมอดูแล้วค่ะ
นะคะ
หกพันเจ็ด
ให้หนูได้นะคะ คันแขว เอา
วันต่อมา ไวรัสจึงได้เดินมาเก็บเหรียญที่วงเวียนน้ำพุ
น้ำพุหมอบอกไว้ว่า ถ้าได้เหรียญจากน้ำพุเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชาย ผู้ชายนี่เขาสิฮักไปรักแห้งแห้งแวนสิลองเซียนดวงเบิง เหรียญแรกผู้นี้สิซื้ออย่างสิเป็นผู้ใดนะ ได้ละอันนี้สองเหรียญแล้วนะ อันนี้เหรียญที่สามแล้ว แสดงว่าตอนนี้สิต้องมีผู้ชายมักฉันสามคนแน่ๆเลย
วันต่อมา ชายหนุ่มค่อนข้างหน้าตาดีกำลังหาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเองโดยการยืนเป็นหุ่น และให้มีผู้ท่องเที่ยวมาถ่ายรูป
นี่แหละครับชีวิตต่างแดนต้องขยัน ขอตัวทำงานแป๊บหนึ่ง โอ้ยถ่ายรูปเลยค่ะถ่ายรูปเลยค่ะ
ในขณะนั้นเอง ไวรัสก็เดินออกมาเจอชายหนุ่มที่หน้าตาดี แล้วก็มาขอถ่ายรูป
หุ่นบอดีคะ
เอาไอโฟนไหมพี่
ถ่ายรูป
สวยจังครับ
ไอโฟนค่ะ
คุณไม่ใช่หุ่นเหรอคะ
ครับผม
คุณชื่ออะไรคะ
ปรินเตอร์
คุณเป็นคนไทยเหรอคะเนี่ย
ครับผม
สันมาอยู่ที่นี่สองสัปดาห์แล้วค่ะ สันยังหาผัวมาได้อยู่
สนใจผมสักคนไหมครับ
โอ้เขาต้องเป็นผู้ชายคนแรกหนึ่งในสามของฉันแน่ๆเลย คืนนี้เลยไหมคะ
ไปไหนดีครับ
ฉันหนาวเหลือเกินค่ะ ไม่ต้องให้ฉันถือเลยค่ะ เซตฉันละค่ะมือเนี่ย
เขาเข้ามาทำไม คุณไม่ได้เข้ามา
และปรินเตอร์
เอากีตาร์ไปเขาไหม
ก็ได้บอกให้ไวรัสนั่งรอ เพื่อตนจะทำงานต่อ
แทนแทนเติล
ทันใดนั้นเองคอมพิวเตอร์มาเฟียประจำถิ่นก็ได้เดินออกมาเพื่อเก็บค่าเช่า
เฮ้ย ฉันบอกกันแล้วใช่ไหมว่าที่นี่มันถิ่นของลูกพี่ฉัน ถ้าแกไม่จ่ายออกไปซะ
โอ๊ยอย่าเพิ่งเถียงกันนะคะดูมายากลก่อนว่าคะเพื่อจะลบจะได้ดีขึ้น
มายากลเนาะ แกะยังไงวะเนี่ย เฮ้ย
แกของไว้บ่ได้
เฮ้ย
ผมจะไม่ไว้เป็นไผ่
สับก็เป็น
อ่ะเริ่มงงไปค่ะมายากลเนี่ยค่ะ
งงเหรอครับ เฮ้ยไม่ต้องเล่นแล้วอย่างนี้ไม่ต้องคุกวงใน
อุ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งตีกันนะต่างคนต่างอยู่ดีบ่คะ
ฮะ
ต่างคนต่างอยู่ดีบ่คะ
บอดีกัดมันมาโดนแล้วจักหน่อยก็ได้ได้ช่วงนี้ก็ได้
อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ
ถ้าผมเนี่ยไม่รักคุณเนี่ย ผมปั้มมันนานแล้วนะ ผมรักเดียวกับคุณผมก็เลยไม่ปั้มมันเฉย
สวยแล้ว
เชิญเลยค่ะ
ผมอยากออกไป
ในขณะที่สามคนกำลังชุลมุนกันอยู่ ทันใดนั้นเองสแกนเนอร์ได้เดินออกมาในสภาพที่ซอมซ่อ
โอ้พี่สแกนเนอร์พี่สแกนเนอร์มาเห็นอย่างอยู่นี่คะ
พี่เสียใจพี่ขอโทษหลายๆน้องเอ้ย
ฉันลืมบทค่ะ ขอโทษใส่เราค่ะ
ฉันก็ลืมบทชื่อกันฉันจำบทได้แล้ว
พี่สแกนเนอร์ค่ะ เราจังสิฉันฉันจะเลือกผู้ใดคะเนี่ย จังสามคน
ก่อนเว้ย
ความรักความรัก รักมากกระทุกมาก รักหน่อยกระทุกหน่อย ซ้ำหลายกระลอย แต่แม่หมอมีทางออก เหรียญยังอยู่บ่
อยู่ค่ะ โอ้ฉันถามคนนี้ค่ะ
เออ ให้โยนเหรียญลงไป ลงไปเลย
ไปไปใส่ค่ะ
อ่ะโยนลงไปบ่อน้ำลงโยนลงไปโลดโยนทิมโยนทิม
ยังถึงไปซื้อป่ะคะ
อือ
ซื้อนะคะ ไง สำหรับคนแรก ฉันคิดว่าหนึ่งในสามนี่ อาจจะผูกพันด้วยเหรียญนี่ เพราะฉะนั้น ฉันสิทิมเหรียญลงไปในบ่อน้ำคือเกาให้เขา ให้เขาว่าต้องผูกมัดฉันด้วย เอ่อ
ได้
ได้เหรียญนี่นะคะ คนแรกนะคะ สแกนเนอร์ค่ะ
น้อย ทำแฟชั่นว่าสวยตายละพูดปากแดงกระผีกระสือ
ไม่หาเลยไม่หาเลย
เชิญข้างนอกนะคะฉันตบด้วยเนี่ยคนที่สองนะคะ อันนี้ไอ้อย่างคะคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ค่ะ ฉันโยนนะคะ
ไอ้กระเทยกับมาบอกลงมักตั้งโดน
ยังว่าโยนอยู่ค่ะยังว่าโยนเยอะ
รับมาได้เอาอุ้ยลืมตัวเฮ้ย
โยนนะคะคอมพิวเตอร์ค่ะ
กระเทยกับมาบอก ไอ้กระเทยกับมาบอกข่อยมักพี่คนนี้ มักมาโดนแล้ว ไปกันเด้อ
ไปแล้ว ฉันพ่อมูอีกแล้ว คนสุดท้ายนะคะ ปรินเตอร์ค่ะ
เอาลองแล้วลองแล้ว
ผมรับมาทุกอย่างเลย มีอย่างหนึ่งที่รับไม่ได้ ผู้หญิงบ้าอะไรหำใหญ่กว่าผม
ตายแล้ว โอ้ย แล้วอย่างนี้ฉันเลือกใครดีเนี่ยสามคนไม่มีใครรักฉันเลยอ่ะ ทุกคนถูกผูกมัดด้วยเหรียญทั้งหมดเลย
เมื่อไวรัสได้โยนเหรียญทั้งสามเหรียญหมดแล้ว ทันใดนั้นเองแม่หมอจึงเข้ามาปลอบใจเรื่องความรักกับเธอ
แม่หมอฉันเศร้า ฉันบ่มีผัวอีกแล้ว
ความรักมันเป็นซีระนู มีแต่ขึ้นและลง หนูทำใจ
อย่างว่า
จังไหนล่ะครับแม่หมอ
กับมองหาคนรอบๆข้างเพื่อเป็นหนูคู่ของหนู
เหรอคะ ผู้ใดนอ
แค่สาว
เอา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 เป็นอย่าง โตโตโตชิมาเขาบอก
เธอรู้ไหม เขามักตัวมาโดนแล้วเขาบ่กล้าบอกตัวซื่อๆเรียนนำกันมาสี่ปีนี่เขาอิจฉาตัวเด้ เขาอยากมีตัวเคียงข้าง สุคืนวัน
โอ้ สี่ปีนี้สันชีมีผัวแล้ว จบเรื่องนี้สันชีเอาผัวนะ ฉันฉันเริ่มหาตัวตนที่แท้จริงของฉันได้แล้ว
ได้จบไปเลยก็ไม่ได้เรียน
ไวรัสจึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้ว พอตเตอร์ก็คือเนื้อคู่ของตัวเอง
ต่อไปครับแม่ นี่ไปก่อนกันเลย
เวลาฉันรักเธอ
ไปเข้ามาเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาเลย เข้ามาเลย
บทสรุปของความรักในเรื่องนี้นะคะ บางคนเนี่ยตามหาความรักตามหารักแท้ของตนเอง หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนลืมมองคนข้างๆตัวเอง แท้ที่จริงแล้วคนข้างๆคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ครับ ลูกก่อน เป๊ะค่ะ